เลี้ยงไก่ไข่ไม่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างนะ ข้อที่หนึ่งนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดจากการไม่มีความรู้พื้นฐานในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับดูจากโลกออนไลน์มาวิธีเลี้ยงแบบง่ายๆ เอาอาหารให้กินพาไก่ออกไปเดินเล่นแล้วมันก็ไข่จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ ไก่มันต้องมีอะไรที่ต้องดูมากกว่านั้น การให้อาหารปริมาณที่ให้วิธีการระยะเวลาและก็การปรับแสงนะครับ แล้วก็สูตรอาหารที่ให้ด้วย เพื่อจะให้ไก่ได้ไข่ แล้วไข่ไปขายและได้กำไรนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือเรื่องของพื้นที่ไม่เหมาะสมในการเลี้ยงนะครับ บางคนเนี่ยพื้นที่มันมีเชื้อโรคอยู่เยอะนะครับ อาจจะใกล้แหล่งน้ำที่ไม่สะอาด หรือว่าใกล้แหล่งที่เป็นจุดทิ้งของเสียครับทำให้ไก่ป่วยได้ง่าย หรือว่าอุณหภูมิในบริเวณนั้นชื้นเกินไป หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยไปเลี้ยงในหมู่บ้าน ซึ่งไก่เนี่ยมาเลี้ยงเยอะๆ หรือ สิบยี่สิบ ตัวก็ทำให้มีกลิ่นรบกวนชาวบ้านได้ ก็จะไม่สามารถเลี้ยงต่อไปได้ แล้วก็ต้องเลิกนะครับ เรื่องเสียงรบกวนอีกนะครับ ก็ต้องดูให้ดีเรื่องพื้นที่ก็ต้องดูให้เหมาะสมข้อที่สามก็คือสถานที่เลี้ยงสะสมโรคนะครับ
ข้อที่สาม
ก่อนที่จะเลี้ยงไก่นะครับ หรือว่าระหว่างเลี้ยงเนี่ยจำเป็นจะต้องพ่นยาฆ่าเชื้ออยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันจะมีเชื้อโรคมาสะสมอยู่นะครับ เชื้อโรคตัวนี้ก็ฝังอยู่ในพื้นที่ เชื้อโรคที่สองก็ฝังอยู่ในพื้นที่ เวลาเราเลี้ยงไก่ไปเนี่ยพอไก่มันอ่อนแอเนี่ยมันจะรับเชื้อเข้าไป แล้วไก่มันก็ป่วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำลายคลีนเชื้อไปเนี่ยพอเรารักษาไก่หายป่วยแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาเป็นอีกทำให้การเลี้ยงไก่ไข่ยากลำบากและไม่ประสบความสำเร็จข้อที่สี่
ส่วนข้อที่
ก็คือไม่มีการตวงอาหารนะครับ ให้อาหารไปเรื่อยเปื่อย โดยไม่รู้ว่าไก่มันกินพอหรือไม่นะครับ ถ้าเราตวงเนี่ยเราจะรู้เลยว่า ไก่หนึ่งตัวหรือว่าสิบตัวที่เราเลี้ยงเนี่ยควรจะให้อาหารกี่กิโลหรือว่ากี่กรัมนะครับ วันไหนไก่มันกินน้อยลงเนี่ยถ้าเรามีวัดเนี่ยจะเป็นทรายเป็นสัญญาณว่าไก่มันเริ่มมีอาการผิดปกติ หรือไก่มันกินมากกว่าปกติ มันก็เป็นสัญญาณบอกได้ว่ามันผิดปกติแล้วแหละ เพราะว่าไก่อ่ะมันมี limit ของมันในการกิน ถ้ามันกิน over เกินเนี่ยถ้ามันกินได้จริงๆเนี่ยก็แสดงว่าคุณคุณค่าของอาหารเนี่ยไม่ได้
ส่วนข้อ
หรือที่ ห้า ก็คือขาดทุนเพราะค่าอาหารนะครับ การเลี้ยงไก่ไข่ ถ้าจะให้กำไรเนี่ยต้องมีการคำนวณต้นทุนค่าอาหารด้วยนะครับ บางทีเราไปซื้อน้อยๆที่ร้านขายอาหารเนี่ยเขาอาจจะขายให้เรามาโลละ สามสิบ บาท สี่สิบ บาททำให้ต้นทุนต่อฟองเนี่ย มันแพงเกินไปนะครับ ถ้าเราคำนวณต้นทุนต่อฟองอยู่แล้ว หรือว่าต้นคำนวณต้นทุนค่าอาหารอยู่แล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเราควรจะต้องไปหาอะไรมาผสมให้อาหารมันลดต้นทุนหรือหาแหล่งซื้อที่ราคามันย่อมเยาลง เพื่อให้ต้นทุนต่อฟองในการผลิตไข่ของเราเนี่ยมันคุ้มค่าและก็ขายได้ราคาที่พอจะมีกำไรกลับมาเลี้ยงตัวมันเองได้นะครับ และนี่ก็คือ ห้า ข้อในการเลี้ยงไก่ไข่ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้ายังไม่มี ห้า ข้อนี้อย่าเพิ่งเลี้ยงนะครับ พ่อเลี้ยงขอเตือนเลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ